ลิโอเนล เมสซี่ สุดยอดแข้งของอินเตอร์ไมอามี่ได้ทำการสุดประทับใจ โดยให้เกียรติกัปตันทีมคนเก่าอย่าง เดอันเดร เยดลิน สวมปลอกแขนกัปตันทีม ชูถ้วยโทรฟี่แรก อินเตอร์ไมอามี่ได้เขียนประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยการคว้าแชมป์ลีกคัพหลังจากดวลจุดโทษ เอาชนะแนชวิลล์ไปแบบระทึก 10-9 หลังเสมอกันในเวลาปกติ 1-1 ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ตามเวลาประเทศไทย การแข่งขันครั้งนี้สร้างความสนใจอย่างยิ่ง โดยมีสโมสรจากเม็กซิโก และสหรัฐอเมริกา มาร่วมแข่งขันในรายการลีกคัพ ขณะที่รอพิธีมอบถ้วยรางวัล มีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้น ลิโอเนล เมสซี่ ดาวเตะอาร์เจนตินา ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ และได้สวมปลอกแขนกัปตันทีม ลงเล่นในรายการนี้มาตลอด ได้เดินเอาปลอกแขนไปให้กับเดอันเดร เยดลิน ซึ่งเป็นปราการหลังของทีม และเล่นกับทีมตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว การกระทำนี้จากเมสซี่ แสดงถึงความนับถือ และการยอมรับความเป็นผู้นำของเยดลิน และเป็นภาพที่แทนถึงจิตวิญญาณ และความเป็นทีมหนึ่งในอินเตอร์ไมอามี่ ซึ่งได้ส่งผลให้พวกเขาคว้าถ้วยแชมป์ไปครอง สำหรับอินเตอร์ไมอามี่และแฟนบอล โมเมนต์นี้ไม่ใช่เพียงแค่การชนะด้วยการเป็นแชมป์ แต่ยังเป็นการยืนยันถึงความแข็งแกร่ง และศักยภาพที่สโมสรมี การมาของเมสซี่ก็ยิ่งเพิ่มพลังให้กับทีม และลีกฟุตบอลในสหรัฐอีกด้วย การชนะครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สวยงามสำหรับการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรในอนาคต